นี่ครับพอดีเจ้าของนามาครับผม สวัสดีครับน้าไทย
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ครับเจ้าของนาครับมื้อนี้เพิ่น
เชิญเลยครับ
โทรหาน้าไทยนะครับ ว่าสิมาใส่เหยื่อปู นะครับใส่ตามไม้ตามคลองนี่แหละครับ ตามคลองน้ำเนี่ย เอ่อขออนุญาตเจ้าของนาแล้วเพิ่นว่ามาใส่โลดซั่นว่า ไป อันก้นอีปูโอ้ไปขุดไปซ่อนอีปูชั่วโมงหนึงได้ยี่สิบห้าตัวไหมหายากหลาย
โอ้ เออมันหายากอยู่นี่แทบบ่มีเลยเอาเชิญเลยครับเชิญเลย
ครับ ครับผม เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ
มันมันครับมันมัน
<laughs> มาติดตามกันนะครับ เบิ้ง เบ็ดกะ เบ็ดสามสิบห้าลังนะครับ เอามานะ แต่จักสิพอสิขีดใส่หมดบ่เหมดใส่หมดดอก ครับนี่วิ่งไปสอนมาเมียเอเลี่ย โอ้ สาม ปูน้อยปูใหญ่ปนกันนะครับ ตัวปูครับ จ้ะตัวปู ตัวใหญ่ครับตัวปู เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเดี๋ยวที่ใส่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับใส่ตามคลองนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ใบสาม หายากครับอีปูนะครับผม ได้รับอนุญาตจากเจ้าของนาแล้วนะครับ ไปตามรุ่นตามเชียร์กันนะครับคุณครับคลอง เหมาะอยู่นะครับบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับเดี๋ยวใส่เงี้ยปูเรียนอยู่ครับผม ไปติดตามกันครับ ครับ เริ่มใส่แล้วครับ หลังแรกแหกมัน ถูกเสือกเด้อปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางเด้อ ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อให้สุขให้มาเด้อ ลักษณะใส่มันเกาะงามไม่อยู่นะครับ ให้ปูเกาะไว้ โอเคครับ ไปใส่กันต่อครับ ครับ พยายามเบ็ดรอบแรกนะครับเงียบปูนะครับ ไต่เขียดมานะครับ โอ้ได้หลายครับ ประมาณแปดสิบตัวนะครับ เขียดออกดีนะครับ ค่ากันมาเลยจักตัวน้อยจักตัวใหญ่นะครับ ไปรุ่นกันนะครับ โอ้หลังแรกอะ อยู่ถึงฝ้าคุณนะ เงียบปูนะครับ สิบเปลี่ยนนะครับหลังใดบ่หล่อนกับสิบเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า สิใส่ไว้สองสามมือ คาดว่านะครับ ก็ไปติดตาม ไปรุ่น น้ำกันนะครับ หลังแรกกับทะเลถึกนะครับเงียปูมันกินซ่านะครับ ต้องได้หล่อนจังสีเปลี่ยนเป็นเงียเขียดนะครับ มาติดตามกันนะครับ นี่เป็นหลังที่สอง อยู่ดีมีแฮง อยู่คือเก่าอยู่นะครับ คาดว่าสิบหล่อนง่ายหรอกครับ ในคลอง อะไรถือจังสิอยากให้เพิ่นนะครับผม อืม โอ้มีแต่กล้วย โอ้ยเทิงโคกเป็นหลังที่สาม โอเคครับ ได้ถือจังสี ไทยเพิ่นนะครับ หลังที่ห้านะครับ ตรงข้ามคลองก็จะเป็นไร่นานะครับ นี่คือว่ามีอาการนะครับเบ็ดหมูบนะครับคุณนะ พันกว่าเขาอยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอา เก็บเตรียมกันครับ ครับแต้มแรกครับเอาขึ้นมาแล้ว โอ้ใส่สวยครับ ตัวประมาณ สามขีดนะครับ โอเคครับเก็บแต้มครับผมแต้มแรก แล้วเบื้องหลังนี้ครับ หมูบนะครับ ถือว่าบูนี่ ถือบ่โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ถืออยู่ ฮึฮึ นี่ครับ โอ้ถือง่า นะครับ โอ้ใส่รองเท้ากัน เจอละ โอ้ยแหงเปิดซึกขาตั้งกล้องมา ไม่รู้หรอกจี โอ้ถืออยู่ จับก่อนครับจับก่อน นี่ครับโอ้ย เออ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  เออโอ้ตายตายตาย โอ้ ประมาณ สี่ขีด โอเคครับเก็บแต้มกันครับไม่สะดุดครับ ก็ สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน ตอนนี้ก็เวลา ตีห้าสิบแปดนาทีนะครับ ก็ออกมายามเบ็ดรอบเช้ากันนะครับ รู้สึกว่าน้ำสิลดน้ำเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเนี่ยปู จุ่มลงอีกนะครับ เพราะว่า ฝนตกน้ำลดเร็วนะครับก็สิ ไข่ปูตัวใดร่อนก็สิใส่คือเก่าแล้วครับ บ่ร่อน สิบ่ใส่นะครับ นี่ก็ตายแล้ว หลังแรกบ่ถือนะครับตาย ปูตาย ก็สิยามไปเรื่อยๆแล้วครับ เมื่อคืนนี้ได้สองตัว เอาเขียดมาเปลี่ยนอยู่นะครับเมื่อคืนนี้ได้เขียดหลายตัว เอามาเปลี่ยนไว้นะครับ ไปลุ้นกันครับผม ตามของนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ คันยังเปียกๆอยู่นะครับ ลุ้นกันครับอู้ปลาคอนี่อึ๊บ เหยื่อปูทำงานครับผม อู้ใส่สวย กำหัดกำหัด โอ้นะครับ สามขีดสี่ขีดนะครับ สวยดีครับ ปลาตัวอ้วนใหญ่ดีนะครับ อู้หลังผุนกระหมูบนะครับ หลังผุนเนี่ยมีดึงดึงอยู่ครับดึงอยู่ดึงอยู่ นะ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 ผมเพิ่งเห็น ยวบ ว้ายวบยวบยวบอยู่ครับ เดี๋ยวครับผม เก็บแต้มตัวนี้ก่อนนะครับเก็บแต้มตัวนี้ก่อน โอ้เมื่อกี้ครับปลาคอตัวสำแขนก็ไม่ได้เนาะ มารุ่นหลังนี้อีกครับโอ้ย เดี๋ยวล่ะ อึ๊บ อุ๊บถึงอยู่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเก็บแต้มกันครับโอ้มันสิขาดหลุดที่เขา นี่ครับ แต้มเมื่อกี้ครับผม เมื่อกี้ปลาคอใหญ่ขนาดนะครับ เบ็ดง้างเลยนะครับ ดึงขึ้นมาหลุดนะครับ นี่หลังต่อมานะครับเนี่ยได้อีกนะครับเนี่ย โอ้เงี้ยปู่ทำงานครับผม โอ้ในคลองสุดยอดเลยครับ โอ้อ้วนตับเลยครับตัวนี้ก็ได้สามสี่ขีดที่เก้าครับผม เก็บแต้มครับ โอ้หลังนี้ก็หมูบครับ หมูบแทบสู้หลังนะครับ ถือว่านอบาทเนี่ยคือมุนอย่างสิเนาะ โอ้ยถือบ่เนาะ อยู่ไสล่ะ อืม อยู่ไหนล่ะปลายเบ็ดอ่ะ โอ้ยบ่ถือหรอกครับนี่เบิ่งแล้ว โอ้ยบ่ถือครับ หมูบย่างนะครับบ่ได้ขึ้นยามรอบเดียวนึง โอเคครับ เก็บเบ็ดละบัด <laughs> ตรงนี้ก็ถือนะครับหลังปลาคอน้อย ไม่เป็นเงี้ยเขียดนะครับใส่ไว้เมื่อคืนนี้ ใส่สวยนะครับ ก็ถือโอเคอยู่ครับใส่ปนใส่ ทอดนะครับนี่ก็เศร้าแล้วนะครับผม เศร้าครับ ไก่ขันละ โอเคครับเก็บแต้ม ทางนี้ก็มีอาการครับถืออยู่นะครับ อึ๊บ อึ๊บ ใส่สวยครับ เมื่อคืนในหลังนี้ก็ถือนะครับ นี่ถืออีกแล้วครับผม โอ้สองขีดสามขีดตัวนี้ โอเคครับ แต้มที่สี่รอบเสาครับพลาดหนึ่งพลาดบักอากเง่ครับพอคอเง่ ตัวนั้นตัวมีดโลเคิงนะครับ ตัวที่หลุดนะครับ เบ็ดง้างครับ เอาบอยู่ครับผม หลังที่หมูดึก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 นั่นแหละครับ เก็บแต้มครับ ครับ ก็ ยามเสร็จแล้วนะครับ อันกู้อันบกู้ครับอันปูเรือก็เก็บไว้นะครับตอนบ่ายสิมา ยามไหมนะครับ นาไทยเพิ่นก็นอนนานี่ละ เพิ่งตื่นกับแบ่งปลาให้เพิ่นไปกินแล้วนะครับสองตัว เอาบ้านเอากลับบ้านสองตัวนะครับ ยามซอดได้สี่ตัว โอ้บริปลาตัวนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องพี่อ่อนชุมแพนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ